แล้วคนที่รู้ธรรมจริงๆถึงเขาบุคคลผู้นั้นจะผิดจริงก็ตามนั่น เขาบ่กล่าวตู่เขาบ่ใส่ร้ายเด้เขาบ่ตามแห่ไปไล่และเขาก็ไม่ตัดสินด้วยนั่น แหละจังว่าคำหลวงปู่มั่นที่เพิ่นเว้าไว้นี่โอ้ปิดใจเด้บ่ธรรมดาเด้ การตำหนิติเตือนบุคคลผู้อื่นนั่น แม้นบุคคลผู้นั้นจะผิดจริงก็ตาม เออเป็นก็ยังเป็นการแส่หาเรื่องเร่าร้อนกังวลเข้ามาสู่หัวใจเจ้าของดีๆนี่เองนั่น เออสินับภาษาอีหยัง <coughs> บัดนี้สินับภาษาอีหยังที่พวก ไปไล่พระ เออ พระอริยะเจ้าบ่ได้แสดงตนว่าเป็นอริยะเจ้าผู้รู้ไม่แสดงตนว่าเป็นผู้รู้ นะเป็นสั้นผู้บรรลุแล้วหังบ่แสดงตนอย่างเลยเสย เออพวกไปกล่าวตู่ใส่ร้ายตักเตือนหรือไล่ จับสึกจังสิ เฮ็ดจังได๋มันก็สึกบ่ได้แล้วล่ะถ้าเป็นรุ่นนั้นแล้ว สิไปว่าอีหยัง ไล่ให้เกิดความลำบาก พวกนั้นห่างไกลศาสนาเหลือเกินเด้ เออผ้ากาสาวพัสตร์นี่ส่งมาได้ตลอดทุกยุคทุกสมัยเด้ แต่เฮาสิถึงยุคนี้นะส่งมาได้ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีแล้ว ก่อนพุทธกาลบวกเข้าไปอีกที่ก่อนสิตั้งพศหนึ่งพศหนึ่งนี่ตั้งตอนไหนตั้งตอนพุทธเจ้าตาย เออ ตั้งนั่นแหละเลื่อนพศ เออเพิ่นอยู่ได้มีจักเท่าใดพรรษาบัดนี้ นั่นแหละกระบวกเข้าไปอีกที่ ภากาสาวพัสตร์อันนี้น่ะ นั้นบุคคลผู้นั้นสิผิดจริงก็สร้าง ห่างไกลศาสนาบ่ธรรมดาพญาช้างชัดท่านยังบ่ขาเลย <coughs> การทำลายศาสนาหรือการทำลายศาสนานี่คือการทำลายเส้นทางการเดิน สู่ความเป็นผู้รู้หรือ อ่า เป็นการทำลายหนทางพระนิพพานของตัวเอง เออเผาวัดลอยวัดก็บ่ทำ ก็บ่บ่สู่ทำให้ภิกษุที่ยังมีศรัทธาอยู่อ่าได้ขาด ได้ขาดจากความเป็นภิกษุไปเด้ เผาวัดลอยวัดชื่อไว้โลด เผาพระพุทธรูปทิ่มทุบพระพุทธรูปแตกทำลายนี่เผาโบสถ์ทำลายโบสถ์ลอยโบสถ์ เออแต่ว่าไปเฮ็ดให้ภิกษุสามเณรผู้ยังมีศรัทธาในพุทธศาสนาอยู่สึกออกไปปุ๊บนี่อย่าลืม เออเท่าใดเท่าใดโกรธโกรธอสงไขยยังไม่สิ้นกรรมนั้น ยังไม่สิ้นอสุรกรรมนั้น เออ ที่ว่าเขาว่า มันเฮาสิตัดต้นไม้ ที่มันขัดขวางออกจากโบสถ์หรือยังก็แล้วแต่บาปกรรมนั้นมีอยู่บ่เออถ้ากระทำด้วยความพอบชอบใจของตัวเองเป็นบาปเป็นกรรมอยู่แต่ว่าถ้าทำเพื่อส่วนรวมเพราะหวังรักษาถาวรวัตถุสมบัติอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นไปเพื่อส่วนรวมบ่มีบาปบ่มีผิด ทีนี้เฮามาเทียบ คนที่ กับภิกษุแม้น เพิ่นพลาดไปแล้วในการเมาเหล้าก็สร้างแต่ว่าไปจับสึก แต่บุคคลผู้นั้นยังมีศรัทธาในพระพุทธศาสนาอยู่ นะ แค่พลาดแค่นั้นเองนี่ไปจับเขาสึกบุคคลผู้นั้นจะห่างไกลหนทางพระนิพพานบุคคลที่เข้าไปตัดสินยืนยันว่าเป็นผู้ผิดจริงถึงปาราชิกได้แต่บังคับเขาสึกโดยเขาบริกล่าวให้คำสึกสุดได้สั่งไปเนี่ย เออห่างไกลพระพุทธศาสนาเหลือเกินได้บัดนี้ เอออกุศลกรรมสิให้ผลมากมายมหาศาลบ่ต้องห่วงเลย เออ คือผัวกับเมียผัวมาบวช เออที่แรกก็เต็มใจบวชโดยศรัทธา ผู้ผัวบวชโดยศรัทธาผู้เมียก็เห็นดีด้วยอยู่แต่ว่าโดนไปโดนไปจักน้อยมาเกิดอีหยังขึ้นละบัดนี้มาคุ้มผัวสึกนั่นแหละขึ้นชื่อว่าเป็นบุคคลผู้ทำลายเส้นทางแห่งพระนิพพานของตัวเองเด้บ่แม่นทำลายพระพุทธศาสนาเด้ แต่ว่าทำลายพุทธศาสนาของตัวเองพุทธศาสนาเสื่อมบ่ได้บ่มีเสื่อมเพราะว่ามันเป็นความจริง แต่คนที่จะเสื่อมออกจากพุทธศาสนาคือบุคคลผู้ทำลายบุคคลผู้ยังมีศรัทธาแห่งหนทางแห่งพระพุทธศาสนาหรือก้าวย่างเข้าสู่พระนิพพานตัวนี้ต่างหาก เออ ทำลายภิกษุสงฆ์องค์เดียวนะยังผู้ยังมีศรัทธาอยู่แม้จะผิดจริงโดยเหตุแห่งการเมาเหล้าก็สร้างเออ นั่นแหละยิ่งกว่าทำลายโบสถ์ ยิ่งกว่าเผาวัดที่บอกให้เด้อ ยิ่งกว่าทำลายโบสถ์ยิ่งกว่าเผาวัดเออศาสนาสร้างได้สืบมาได้ศาสนาคือใจคนคือบุคคล เออศาสนาบ่แม่นวัตถุ เออคนดีเพียงคนเดียวคือพระพุทธเจ้าเฮานี่ เออนั่นแหละต้นแบบ คนดีเพียงคนเดียวนี่สามารถสร้างคนดีได้อื่นๆอีกมากมายมหาศาลนี่เห็นบ่นี่ เออวัตถุนี่เป็นเครื่องประกอบ เป็นเครื่องประกอบซื่อๆเด้เออเป็นเครื่องประกอบอย่างหนึ่งนะ นั่นแหละคนที่สืบศาสนาแท้ๆภิกษุสามเณรนี่แหละสืบศาสนาแท้ๆเลย บ่แม่นคนทั่วไป ถ้าลองบ่มีภิกษุนักบวชลองดูมันเสื่อมตะโดนแล้วเด้ เออ มันเสื่อมตะโดนแล้ว มันบ่มีรูปร่างลักษณะในอัตลักษณ์ อัตลักษณ์แห่งพุทธศาสนาก็ต้องอาศัยอัตลักษณ์โดยลักษณะแห่งบุคคลนี่สะกอนโกนหัวห่มเหลืองนี่ทรงผ้ากาสาวพัดนี่แต่คุณธรรมภายในน่ะเป็นเรื่องของไผของมัน เออแต่ว่าผู้ที่เบื้องข้างนอกนั่นน่ะภิกษุเมาเหล้าเซึกเซึกเซึกแต่ว่าเขายังมีศรัทธาในการบวชแห่งพุทธศาสนาอยู่เออ เวรกรรมของเจ้าเองจะไปยืนยันไปตัดสินของเจ้าเอง เออเรากล่าวตักเตือนได้แต่ว่าเราจะไปจับปรับแบบนั้นบ่ได้ เออนั่นเป็นเรื่องของสงฆ์ต่างหากและที่ตั้งกฎหมายขึ้นมาเพื่อจะควบคุมพุทธศาสนา ควบคุมภิกษุนักบวชผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบควบคุมทั้งหลายเหล่านี้ล้วนแล้วตั้งแต่ห่างไกลพระพุทธศาสนาเบิด ห่างไกลหนทางแห่งพระนิพพานของตนเองเด้อ เออตั้งขึ้นมาเถอะนะมึงสิตั้งหยังตั้งขึ้นมา เออ แล้วเรารู้สึกว่ายิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่กว่าธรรมะยิ่งใหญ่กว่าโสดาสกิทาคาอนาคารู้สึกว่าตัวเองมีอำนาจยิ่งกว่าโสดาสกิทาคาอนาคามีอำนาจยิ่งกว่าความถูกต้องเออ มันเป็นจังซั่น นั่นแหละ บัดนี้ ถึงผู้ใดสิทำงานในองค์กรลักษณะนั้นแล้วให้สำนึกสำเนียกเข้ามาตัวเองอย่าอ้างว่าตัวเองจะยิ่งใหญ่เออ ว่าเจ้าของเป็นมรรคผลนิพพานบ่เจ้าของเป็นเจ้าของศาสนาบ่เออนี่แหละจังว่า ให้ระมัดระวังตัวเองเด้อ อืม มาในนาม ของคนนั้นตั้งที่หลังเด้ เออพระพุทธเจ้าบ่ได้ให้ผู้ใดมาตั้งเด้แนวจังสันเออพระครูพระเคยยังบ่มีเด้พระพุทธเจ้าบ่ได้ตั้งไผเด้พระครูก็ดี เออ สำนักพุทธจังซี่พุทธเจ้าก็บ่ได้ตั้งเด้ เออ พระธรรมแลวินัยนี่แหละจะเป็นศาสดาแทนเราตถาคตถ้าคิดว่าตัวเองใหญ่ยิ่งกว่าพระธรรมพระวินัยน่ะเฮ็ดไป แล้วแต่นั่นเป็นการทำลายตัวเองเด้อแต่ผู้ใดเข้าใจว่าเฮ็ดแบบนั้นได้แต่ชนะกูยิ่งใหญ่กูเหนือกว่าพวกนี้พวกภิกษุนาบวกต้องอยู่ใต้โอวาทอำนาจของเราเชิญเฮ็ดไปเลย นั่นแหละแต่ว่าบังคับใจเขาบ่ได้ก็แล้วกัน แม้จะบังคับได้เพียงกาย โดยใส่กฎหมงกฎหมายอย่างแนวนั้นนะ บังคับลักษณะนั้นนะตัวเองนั่นแหละเวลาอกุศลกรรมมันให้ผลเจ็บแสบที่สุด ที่เฮาเห็นมดเห็นปวกเห็นสิ่งหนอนเน่าเหม็นอย่างต่างๆที่มันซักซ้อนพวกนั้นแหละ นั่นแหละ ศาสนานี่คือการรักษาใจเจ้าของเองเด้ เออ พุทธศาสนาเสื่อมบ่ได้ดอกมีทาง แม้นพระพุทธเจ้าจะเกิดขึ้นไม่เกิดขึ้นก็ช่าง คำว่าความจริงโดยธรรมนี่ มันก็เป็นของมันจังสั่นอยู่แล้วมันเป็นตถตา เออ บ่มีพระพุทธศาสนาเกิดขึ้นก็สร้างคนทำดีก็ไปสวรรค์คนทำเลวก็ไปนรกอยู่คือเก่าไหม นั่นแหละ จังว่าหลายๆคนที่เข้าใจว่านะ ทำลายสามเณรแม้เพียงรูปเดียว ที่ยังรักษาคือยังมีความศรัทธาในหนทางแห่งพระนิพพานอยู่แต่ว่าไปกล่าวตู่ใส่ร้ายจะปรับเออให้เกิดเสื่อมถอยจากความเป็นภิกษุสามเณรบุคคลผู้นั้นได้ทำการมันอันยิ่งใหญ่ แม้นภิกษุสามเณรเหล่านั้นจะไม่มีมรรคผลนิพพานในตัวเองก็ช่าง นี่บอกเด็ดขาดเด็ดขาดโลด นี่บอกแบบดดเด็ดขาดเลยเด้เออไม่ได้อารมณ์อร่วยดอก ไม่มีทางก็แล้วกัน นั่นแหละ <coughs> มันสิเป็นธรรมดาวะ ตักเตือน นี่เราบอกจังบอกว่า ความศรัทธาก็ขอให้ศรัทธาโดยตัวเองไผก็ดี เออศรัทธาโดยปัญญาพร้อมศึกษาโดยรอบคอบแล้วหนทางนี้เป็นหนทางที่ทำให้เราพ้นทุกข์ได้ จึงให้ศรัทธาโดยธรรม ศรัทธาแนวทางที่ตัวเองที่ปฏิบัติแล้วเข้าถึงพระนิพพานได้จะไปศรัทธาบุคคล จะไปศรัทธาแค่การได้ยินได้ฟังสืบต่อกันมา เออให้ฝึกหัดศึกษาด้วยตัวเอง เมื่อมั่นใจเต็มที่แล้วเพียรพยายามกระทำไปศรัทธาปัญญาความเพียร เฮาจึงบ่เงิดไผ เออเฮาเรียนรู้มากับเฮาเองพอแห้งอยู่ เออผิดมากมากยิ่งกว่าถูกเออถูกนี่แทบสิบ่มี มีแต่ผิด นั่นแหละ ก็มันเห็นผิดนั่นแหละ มันเห็นความผิดตัวเองนี่แหละ มันทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนนั่นแหละ เออมันจึงหันกลับเข้ามาเบิ่งตัวเองนั่นเอง